ได้เหรียญโนวิดคอยมาทั้งหมดเนี่ย ห้าล้านสองนะครับ ซึ่งเยอะมาก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KH2Hz ในเกม Ragnarok X Next Generation วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิว quest ท้าดวลรีเทิร์นนะครับ ที่ผมได้ทำการทำภารกิจครบทั้ง เจ็ด วันเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่ไม่ได้กดรับรางวัลอะไรเลยนะครับ ครบทุกวันนะครับ หมดเลย เจ็ด วันไม่ได้กดรับแต้มโนวิดคอยก็ยังไม่มีนะครับ แล้วก็กู้คืนรางวัลเนี่ย กู้คืนรางวัล ผมก็ยังไม่ได้รับนะครับ บางคนอาจจะถามว่า เอ๊ะทำ quest ทุกวันแล้ว ทำไมยังยังมีให้กู้คืนรางวัลอยู่ ก็ผมทำเฉพาะไอ้พวกนี้ครับ ผมไม่ได้ทำเกี่ยวกับคาร์นิวัลเลยนะครับ อืม โอเค ก็คือนี่ Kafra VIP ผมยังไม่ได้ใช้ เดี๋ยวเรามาเปิดใช้แล้วดูพร้อมกันเลยว่า ตอนนี้ผมเลเวลห้าสิบสี่เนี่ย ผมจะได้เลเวลเท่าไหร่นะครับ อ่ะในนี้บอกว่าถ้าเราไม่เปิดใช้เนี่ย เราจะได้ base level อยู่ที่ห้าสิบหกนะครับ ถ้าเรารับครบทั้งเจ็ดวันแล้วเนี่ย เราจะได้ base level ที่หกสิบสามนะครับ อันนี้ในกรณีที่ยังไม่ได้เปิด Kafra VIP นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดใช้เลย ว่ามันจะได้เลเวลเท่าไหร่ ไปครับ นี่กู้คืน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราต้องใช้อย่างยิ่งเลย ไปครับ เปิดใช้โลด โอเค เปิดใช้ปุ๊บ วันนี้เรากลับมาดูที่ตัวท้าดวลรีเทิร์น อ่ะ โอเค กดรับครับ ปึ้ง โห อี พี มันแบบว่ามหาศาลเลยอ่ะ ปั๊มนี่ครับ โอเค ตอนนี้เลเวลห้าสิบเจ็ดแล้วนะครับ อ่ะ วันที่สอง ลาไปผมต้องคอยดูจ็อบด้วยนะครับเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวมันห้าสิบแล้วผมต้องไปเปลี่ยนคลาสอีก <laughs> โอ้
นี่บ้าหรือเปล่า
คลิปนี้สงสัยต้องชัวร์เลยอ่ะ
ฮะ
ไปเปลี่ยนคลาสแล้วค่อยมาทำต่ออ่ะ อืม โอ้โห ชีวิตเต็มแล้ว โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนคลาสก่อนดีกว่า เออ แล้วเดี๋ยวมาต่อกัน
Two hours later.
ชิง อ่า เป็นท่านหลอดเรียบร้อยแล้ว เอาละครับ ผมได้ทำการเปลี่ยนคลาสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็มาเข้าเรื่องกันต่อดีกว่า มาครับ เดี๋ยวเรา กดปุ่มรับ รางวัลต่อกันเลย ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ โอเค ถึงวันที่สามนะครับ ไปครับ ตอนนี้ผมมีเลเวลอยู่ที่ ห้าสิบเก้า นะครับ จ็อบหนึ่ง เพิ่งไปเปลี่ยนมาหมาดๆเลย กดรับเลยครับ เลเวลหกสิบแล้วนะครับ โอ้โห มัน คือมันได้เยอะมากอะ ตอนนี้ผมมีเหรียญคอยอยู่ สองล้านสี่แล้วนะ สองล้านสี่นี่แน่ๆได้สัตว์ขี่แน่นอนนะครับ แต่สัตว์ขี่ผมว่าผม ผมจะไม่เอาอะ <laughs> ไหนมันขี่ไปก็มันก็ไม่ได้ได้อะไรอะ
นี่บ้าหรือเปล่า
ไปครับต่อครับ
ฮะ
รับวันที่ห้าต่อครับ โอเคครับ ตอนนี้ Base Level หกสิบสามแล้วนะครับ ยังเหลืออีกสองวันนะครับ วันที่หกกับวันที่เจ็ดนะ อ่า <coughs> นะครับ รับวันสุดท้ายครับ โอเค เสร็จสิ้นภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รับทั้ง เจ็ด วันก็ได้ Base Level มาทั้งหมด หกสิบสี่ นะครับ จาก จากที่ถ้ายังไม่เปิดใช้ Kafra วี พี เนี่ยจะได้ หกสิบสาม อันนี้เราได้ หกสิบสี่ ครับ จ็อบอีก ยี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวขอกดกู้คืนรางวัลตรงนี้ อ่า ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค เป็นว่า ภารกิจของเราเสร็จสิ้นนะครับผมกับการ ทำ quest ท้าดวลรีเทิร์นนะครับในแบบฉบับสายฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้ base level เท่านี้นะครับ เราก็ได้เหรียญ อ่าได้เหรียญโนวิดคอยมาทั้งหมดเนี่ย ห้าล้านสองนะครับ ซึ่งเยอะมากเลย โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับ กับ quest ท้าดวลรีเทิร์นในแบบฉบับสายฟรีนะครับ โอเค ถ้า ชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ